ต้นขาและหน้าท้องกระชับง่ายๆใน สาม ท่าไปดูกันเลย สวัสดีครับ มาพบกับมะตอยอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะผมจะมาสอนทุกคนออกกำลังกายกัน การออกกำลังกายง่ายๆสไตล์มะตอยนะครับผมส่วนใหญ่จะเน้นการเป็นออกกำลังกายแบบ body weight training ซึ่งการออกกำลังกายแบบ body weight training เนี่ยมันจะมีข้อดีอยู่ก็คือกล้ามเนื้อมันจะฉีกขาดเล็กน้อยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่ได้กระชับแล้วก็สวยงามขึ้น และนอกจากนั้นเนี่ย burn ไวมากๆเลยทำตามได้ทุกช่วงวัยเลยจะเป็นยังไงนั้น ติดตามกันเลยครับ เย้
มาเริ่มกันที่ท่าแรกนะครับผม Side Squat ท่านี้เนี่ยจะได้ความกระชับของต้นขาแบบเต็มๆเลย เราจะใช้หน้าท้องให้เกร็งเวลาเดินไปด้านข้างด้วยนะครับผม เดินไปข้างๆ หนึ่งถึงสอง สเต็ปนะครับผม แล้วก็ยืนขึ้น ต่อเนื่องสลับซ้ายขวานะครับ เป็นการวอร์มต้นขากันก่อน ต่อเนื่อง สี่สิบ วินาที ทำทั้งหมด สาม เซตนะครับผม ตอนย่อนะครับให้เกร็งหน้าท้องไปด้วยนะ แล้วก็ยืนขึ้นนะครับ
หลังจบในหนึ่งท่านะครับ เราจะพักระหว่างเซต สิบ วินาทีนะครับทุกคน
มาต่อกันที่ท่าที่สองนะครับผม Donkey Kick ท่านี้นะครับเราจะทำสลับทีละข้างนะครับผม เตะขายกสูงขึ้นให้เหมือนกับหางแมงป่องนะครับ ท่านี้เนี่ยจะได้ความกระชับของต้นขาด้านหลัง แล้วก็สะโพกรวมถึงแกนกลางลำตัวด้วย ถ้าใครอยากได้หน้าท้องเนี่ยนำให้เกร็งหน้าท้องร่วมไปด้วยนะครับผม เตะไปด้านหลังแบบนี้เลย สามารถทำช้าๆก่อนได้นะครับ ท่านี้ใครที่ไม่เคยทำนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ พยายามอย่าให้หัวเข่านะครับไหลลงมาแตะ พื้นนะครับ พยายามยกเข่าให้ลอยไว้นะครับผม
หลังจบในหนึ่งท่านะครับ เราจะพักระหว่างเซต สิบ วินาทีนะครับทุกคน
ต่อกันที่ท่าที่สามนะครับผม in out squat ท่านี้นะเป็นการฝึกการทรงตัวแล้วก็ความแข็งแรงของต้นขาด้วยนะครับผม ก็ยังคงแนะนำให้เกร็งหน้าท้องร่วมด้วยตลอดนะครับ ช่วยเร่งเบิร์นได้ดีมากๆเลย เร่งการเผาผลาญให้ดีขึ้น ก้นเด้งกระชับนะครับ ทำต่อเนื่องไปเลย สี่สิบ วินาที ทำทั้งหมด สาม เซตอีกเช่นเคยครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ สาม ท่าที่ผมสอนไปในวันนี้อย่าลืมไปลองทำตามกันดูได้ที่บ้านเลยนะครับ สาม ท่านับเป็น หนึ่ง เซตเราจะได้ทั้งหมด สาม เซตด้วยกันนะทุกคนสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อติดตามนะครับตามผมได้ที่หน้าเพจ Dmon เลยนะครับในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเย้บ๊ายบาย